สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาแนะนำวิธีการใช้งานของตัวรีโมทรถจักรยานไฟฟ้านะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถ3ล้อหรือว่า2ล้อนะคะ ใช้วิธีเดียวกันหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ในตัวกุญแจรีโมทนะคะ สัญญาณการขโมยตัวนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด3ปุ่มนะคะ นี่นะคะ ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มที่2ตัวสายฟ้าแลบนี้นะคะ แล้วก็ตัวปุ่มที่3ตัวปุ่มที่3เนี่ยจะมีลักษณะเหมือนเปิดตัวคล้องเปิดอยู่นิดนึงนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูว่าใช้แบบไหนนะคะ ถ้าลูกค้าจะเปิดใช้งานนะคะ ให้ลูกค้ากดตัวที่ปุ่มแรกนะคะ ปุ่มนี้ นี่นะคะ กดแบบนี้นะคะ แล้วทีนี้ถ้าสมมติว่ากรณีที่ มีคนมาโยกรถเราหรือว่าจะเคลื่อนย้ายรถเราอย่างเงี้ยค่ะ มันจะร้องก่อนนะคะ ร้องแบบนี้ครั้งที่1นะคะ ส่วนครั้งที่2มันจะร้องดังขึ้นนะคะ แบบนี้ ตัวนี้คือเสียงที่2นะคะ ให้เราปิดจากตัวนี้นะคะ ให้กดปิดจากตัวนี้นะคะ ถ้าสมมติว่ามันเสียงดังขึ้นเนี่ย อย่างเมื่อกี้นี้นะคะ เสียงครั้งที่2เนี่ยจะมีสัญญาณเสียงดังขึ้น แล้วก็ตัวล้อด้านหลังจะล็อกเลยนะคะ มันจะลากไม่ไปนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ ลูกค้าตัวสายฟ้าแลบเล็ก ๆ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นการกด2ครั้ง กด2ครั้งเป็นการติดเครื่องโดยที่ไม่ต้องเสียบกุญแจนะคะ ลูกค้าหน้าจอเปิดเลย เราก็สามารถบิดรถไปได้เลยนะคะ แต่ทีนี้ข้อควรที่ลูกค้าต้องควรระวังค่ะ ก็คือถ้าเราเปิดจากกุญแจรีโมทนะคะ แบบนี้เราก็ต้องปิดจากรีโมทก็คือปุ่มนี้นะคะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ ถ้าสมมุติว่าเราเปิดจากตัวรีโมทแต่ลูกค้าไปใช้กุญแจปิดสวิตช์นะคะ นี่นะคะ หน้าจอลูกค้าจะไม่ดับนะคะ แล้วลูกค้าก็จะสงสัยว่าเอ๊ะทำไมเราปิดหน้าจอแล้วทำไมเอ๊ะปิดกุญแจแล้ว แต่ทำไมหน้าจอไม่ดับที่แท้นะคะ ลูกค้าลืมปิดจากตัวกุญแจรีโมทเพราะเราเปิดจากรีโมทนะคะ ให้ปิดตัวนี้ นี่นะคะ ตัวที่มีลักษณะอ้าอีกนิดนึง นี่ค่ะจำไว้เลยนะคะว่าถ้าสมมติว่าเราเปิดจากรีโมทนะคะ เราก็ต้องปิดจากรีโมทโอเคค่ะ